สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายboopayaมาจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Emperor ราชินีถือดาบแล้วก็เป็นไพ่ The Magician Two of Swords ไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่ The Hermit หนึ่งเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Six of Swords Nine of Wands ไพ่ใบสุดท้ายคือสี่ไม้อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ เจ็ดดาบไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเท่าที่ดูเนี่ยไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองอาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายามนิดนึงเนาะต่อการที่จะฟันฝ่าอุปสรรคและปัญหาไปให้ได้ก็ในช่วงของเดือนนี้อาจจะต้องมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาทดสอบในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองบ้างแต่บอกเลยว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือสามารถที่จะมีชัยชนะความสำเร็จในทิศทางที่ดีได้มีโอกาสที่จะมีการงานที่เติบโตพัฒนามีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการพลิกแพลงสถานการณ์เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีได้สามารถที่จะปลดปล่อยพลังงานในด้านลบออกไปเพื่อเราจะได้รับพลังงานในด้านบวกที่ดีขึ้นส่วนในเรื่องของ part การเงินก็ถือว่าโอเคถึงดีมากๆเลยแหละมีโอกาสจะได้ในเรื่องของทรัพย์สินสิ่งต่างๆอสังหาริมทรัพย์เงินก้อนใหญ่นะครับก็จะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีใครที่อยากจะเรียนต่อศึกษาต่อก็พอมีโอกาสที่จะสำเร็จแล้วก็มีโอกาสที่จะมุ่งสู่ความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับและคุณอาจจะต้องพยายามเงียบนิ่งสันโดษสยบความเคลื่อนไหวสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของเอ่อภาวะรอบตัวแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการเซ็นกู้เซ็นค้ำมีปัญหากับหุ้นส่วนนะครับอะไรแบบเนี้ยก็ต้องยังคงต้องระมัดระวังอยู่บ้างแต่ถ้าเราหาทางออกร่วมกันได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่ดีขึ้น transformation ในทิศทางที่ดีขึ้นเช่นกันนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกและแนะนำอะไรให้สำหรับชาวราศี มีนลัคนามีนกันบ้างไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ราชินีถือดาบราชินีถือดาบมาเป็นไพ่ประจำตัวเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอยู่นะครับเพราะว่าการเงินการงานนะครับมันคนละแบบกับความรักเนาะถ้าความรักเนี่ยไม่ดีแต่ถ้าเป็นการเงินการงานถือว่าโอเคถือว่าไปได้ถือว่าค่อนข้างดีราชินีถือดาบเนี่ยเป็นอะไรที่อาจจะดู การคิดการทำการ อะไรแบบเนี้ยน่าจะแบบสุดโต่งนิดนึงอ่ะสำหรับชาวมีนนะครับอาจจะต้องแบบปรับกลยุทธ์นิดนึงนะครับอย่าสุดโต่งเกินไปบางทีแล้วอ่ะการที่เรามีคุณธรรมจริยธรรมความถูกต้องนะครับสิ่งต่างๆอ่ะมันก็ดีอยู่แล้วแต่นะครับเมื่อดาวประจำตัวเข้าร่วมกับราหูมันหมายถึงว่าเราต้องมีวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงคุณจะแบบเถนตรงทุกอย่างมันจะไปต่อไม่ได้แต่ถ้าเรารู้จักปรับหรือมีกลยุทธ์บ้างนะครับพอดีเลยไพ่มี Seven of Swords เกิดขึ้น เราจะสามารถไปต่อได้เราจะสามารถมีอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่ปรับแล้วมันหากึ่งกลางระหว่างกันได้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าและพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นอยากจะบอกว่าราชินีถือดาบเนี่ยเป็นอะไรที่ดีในการมุ่งมั่นตั้งใจการเอาจริงเอาจังแต่มักจะใช้ในเรื่องของมานะทิฐิเกินไปอันนี้เราต้องปรับด้วยนะครับผมไม่ได้ว่าคุณนะผมแค่บอกว่าถ้าเกิดใครนะครับรู้จุดอ่อนของตัวเองก็ควรจะต้องปรับนะครับต้องเปลี่ยนเนาะหรือบางทีเราอาจจะ จัดกับคนอื่นเยอะนะครับเพราะเราอาจจะรู้สึกว่าแบบ ดาวประจำตัวของคุณเป็นดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังไงคุณก็อยู่ในทางกฎระเบียบข้อบังคับอยู่แล้วแล้วยิ่งเป็นราชินีถือดาบขึ้นมาเถนตรงนะครับตรงดิ่งเลยเป็นราชินีที่ค่อนข้างแบบเที่ยงธรรมนะครับแล้วก็ตัดสินใจอะไรเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็คิดอะไรเนี่ยค่อนข้างแบบเหมือนเอ่อยอมหักไม่ยอมงออะไรแบบนี้อันนี้มันก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับดังนั้นไพ่มาเบรกว่าเราควรต้องมีกลยุทธ์บ้างมีการหักเหมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอาจจะต้องแบบอารมณ์อร่วยบ้างนะครับเพราะว่าพฤหัสกับราหูเนี่ยคุณจะตรงๆแบบสุดตรงแบบเดิมไม่ได้แล้วถ้าคุณสุดตรงแบบเดิมนะครับบอกเลยว่าแตกเป็นแตกหักเป็นหักมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับกับสรรพสิ่งรอบตัวดังนั้นคุณต้องรู้จักปรับในเรื่องของกลยุทธ์บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรสุดโต่งที่เป็นขาวแล้วก็ไม่มีอะไรสุดโต่งที่เป็นดำบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยเคยเป็นสุดโต่งมาก่อนนะครับตอนเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบทุกเม็ดทุกนิดคือคือตรงเหมือนไม้บรรทัดเลยแหละครับอะไรที่แบบผิด ก็คือผิดอะไรถูกก็คือถูกนะครับไม่มีคำว่าแบบ ซิกแซกไม่มีคำว่าแบบอารมณ์อร่วยเลยนะครับเคยเป็นมาก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้เริ่มศึกษาเริ่มเข้าใจแล้วว่าโลกเราเป็นทางไหนนะครับโลกเราคือราหูแต่คุณคือพระฤหัสบดีพระฤหัสบดีคืออะไรกฎ กฎ ระเบียบข้อบังคับศีลธรรมจรรยาทุกสิ่งทุกอย่าง คือถ้าเกิดคุณจะสุดโต่งทางนั้น คุณต้องไปอยู่ทางธรรมอะเอาง่ายๆ คุณต้องไปอยู่วัดอะนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะอยู่บนโลกใบนี้ได้อะคุณจะไม่ถูกคุณเอาเปรียบอะคุณก็ต้องแบบซิกแซกเป็นอะนะครับ คุณต้องอยู่ให้เป็น เพราะบนโลกใบนี้มันคือเกมของโลกนะครับ ธุรกิจ การค้า การเงิน การลงทุน ใครได้ก่อน ใครมือยาวสาวได้สาวเอานะครับ ใครช้า ใครแบบอยู่แต่กฎอยู่แต่ระเบียบแบบเอ่อถูกต้องเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยบอกเลยนะครับ อยู่บนโลกใบนี้ยาก คุณจะถูกเอาเปรียบ คุณจะถูกฉกชิง คุณจะถูกแบบ เขาเรียกว่าอะไร ถูกปฏิบัติแบบรองอ่ะ เพราะอะไรครับ เพราะบนโลกใบนี้ เราต้องตามเกมให้ทันบนโลกใบนี้เนาะ เออ นะครับ เราจะต้องแบบไม่สุดโต่งไม่ขวางทาง โบราณเขาก็บอกว่า เออน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวาง เห็นไหม เขาก็ยังบอกเลยอะสึนามิมาแล้วให้คุณเอารถเอาเรือออกเงี้ยเหรอ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ คุณจะถูกกลืนไปกับทะเล ดังนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เราอยู่ให้เป็นนะครับ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเนาะ ก็ไว้เป็นประมาณนี้ แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของเอกสารการเซ็นการกู้การค้ำต่างๆ ต้องระมัดระวังมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา ยังไม่ไว้วางใจนะครับ อย่าพึ่งที่จะเซ็นกู้เซ็นค้ำหรือเอ่อเขาเรียกว่า ให้คนอื่นยืมเงินนะ เพราะดาวเนี่ยเป็นดาวขัดแย้งกันอยู่ในเรือนการเงินอยู่นะครับ อาจจะต้องมีปัญหาได้เนาะ โดยเฉพาะ หนึ่งถึงสอง มิถุนาหลังจากวันที่สองจะค่อยๆดีขึ้น แต่ก็ยังไม่สมควรที่จะ มีการทำธุรกรรมอะไรแบบนี้เนาะ ก็ต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่งนะครับ โดยภาพรวมแล้วถือว่าเราอ่ะยังถือว่าไปในทิศทางที่ดีได้ ถ้าเราไม่สุดโต่งเกินไปวงเล็บนะ ขีดเส้นใต้ด้วยว่าไม่สุดโต่งเกินไป ปรับและยืดหยุ่นให้เป็น แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ พยายามคิดไตร่ตรองตรึกตรองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสติความคิดนะครับ ปรับกลยุทธ์มีไพ่ Magician มาด้วย Magician คือไพ่ของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการมีกลยุทธ์การคิดการตัดสินใจนะครับ อะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าคุณแบบไปสุดโต่งทางแบบ dark dark คุณก็จะต้องระมัดระวัง เพราะอะไรครับ บนโลกใบนี้ถึงแม้มันจะแบบเป็นเกมของบนโลกเป็นเกมราหู แต่มันก็ยังมีดาวพฤหัสบดีที่ยังคงอยู่ ถึงแม้บนโลกใบนี้จะยังเป็นอาราหูถูกไหมครับ แต่ยังได้รับกระแสสัมพันธ์จากดาวพฤหัสบดีอยู่ หมายถึงว่ามันยังมีกฎมีระเบียบมีข้อบังคับที่ยังครอบเอาไว้นะครับ ถ้าเราสุดโต่งออกไปมากเกินไป เราก็ถูกเช็คบิลได้ เราก็ถูกมีปัญหาถูกเพ่งเล็งได้ อันนี้ก็ยังคงต้องระมัดระวังถูกตรวจสอบได้ อันนี้เราก็ต้องปรับต้องเปลี่ยนมีกลยุทธ์อย่างที่บอกไป พยายามใช้สติกับการคิดการตัดสินใจ นิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวบ้างนะครับ อย่าคิดหรืออย่าทำอะไรที่สุดโต่งเกินไป แล้วคุณจะยังพอไปในทิศทางที่ดีได้ ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการทำงานนะครับ อาจจะยังมีเข้ามา ท้าทายทดสอบกับตัวคุณบ้างอาจจะมีคนที่คิดหรือทำอะไรที่มันไม่ชัดเจนกับตัวคุณบ้างหรืออาจจะแบบเหมือนทำอะไรคิดอะไรอาจจะปากหวานก้นเปรี้ยวมือถือสากปากถือศีลอะไรแบบเนี้ยที่อาจจะยังแบบมามีผลประโยชน์มาฉกฉวยผลประโยชน์จากตัวคุณอยู่อะไรแบบนี้นี้ก็ต้องระมัดระวังแต่นะครับไพ่บอกว่าถ้าเราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วย ระมัดระวังนะครับรอบคอบนะแล้วก็พยายามไม่ไว้ใจคนมากเกินไปแต่ก็อย่าระแวงคนมากเกินไปนะครับเราต้องมีชั้นเชิงต้องดูกลยุทธ์ต้องมีวิถีทางด้วยไพ่ยังบอกว่าถึงแม้เราจะมีปัญหามีอุปสรรคเรื่องการงานแต่ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการทำงานของเรายังสามารถเติบโตพัฒนาไปถึงขั้นใบนี้คือสี่ไม้นะสี่ไม้หมายถึงความมั่นคงในเรื่องการงานหรือคุณอาจจะยังมีโอกาสที่จะได้แบบเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะครับในเรื่องของสภาวะการงานได้มีไพ่ The Emperor กับไพ่สี่ไม้แปลว่าคุณอาจจะได้เติบโตพัฒนาในเรื่องของสายงานของคุณได้เพราะดาวการงานของคุณได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคและกลุ่มดาวราหูภพวินาศแปลว่าคุณอาจจะได้ในเรื่องของการสนับสนุนการส่งเสริมในเรื่องของ คนในที่ลับคนในที่แบบอาจจะไม่ใช่แบบ ตรงๆอ่ะเนาะอาจจะมีผลประโยชน์มีอะไรร่วมกันแบบเนี้ยมันก็อาจจะต้องแบบอืมกันคนละครึ่งอ่ะประมาณนี้นะครับก็ต้องตามน้ำไปบ้างบางครั้งนะครับอะไรแบบนี้การที่เราขัดแข้งขัดขาหรือการที่คิดหรือตัดสินใจอะไรที่มันไม่เหมือนกันอ่ะหรือเป็นอะไรที่มันเป็นสุดโต่งเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราอ่ะนะครับอ่ามีแต่ปัญหาเพราะอะไรครับเพราะเราไปสวนทางคนส่วนใหญ่อ่ะคนส่วนใหญ่บอกแบบนี้เราแบบอืมเรามีจริยธรรมอะไรแบบเนี้ยครอบเกินไปทุกอย่างก็จะลำบากนะครับคนที่ลำบากคือตัวเราเองเพราะอะไรครับเพราะเราเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเราเป็นไม้ซีกอะเนาะเอาไปงัดไม้ซุงอะเราไม่มีทางหรอกครับที่จะงัดไม้ซุงสำเร็จอะมันก็จะหักซะก่อนแหละนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องพยายามเปิดรับพยายามที่จะต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเนาะอะไรอะไรที่มัน ไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ยุ่งเราไม่เกี่ยวมันก็โอเคแต่ถ้าเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องของเราแล้วเป็นอะไรที่เราต้องตัดสินใจหรือเราต้องก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้เราก็ต้องทำเราก็ต้องพยายามที่จะต้องตัดสินใจให้มั่นคงแน่วแน่ให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับยังไงคุณก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จยังมีคนช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์แต่เราก็ต้องอยู่ให้เป็นเราก็ต้องแบบ ตัดสินใจให้ถูกอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับยังมีโอกาสที่คุณจะได้ตำแหน่งชื่อเสียงเกียรติยศอะไรแบบนี้การงานที่ประสบความสำเร็จดีแบบนี้เป็นต้นนะครับ การงานมันจะเปลี่ยนแปลงจากงานที่อาจจะดู หนักเหนื่อยแย่นะครับอะไรแบบเนี้ยมันจะมีหนทางใหม่ที่ดีขึ้นนะครับประมาณนี้คุณใช้ความถูกต้องความยุติธรรมเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้ามากเกินไปมันก็จะทำให้เราอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบแล้วก็ถูกบีบถูก ถูกเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะถูกกดทับอะจนแบนอะอืมประมาณนี้นะนะครับเราจะเหมือนตะปูที่งอกขึ้นมาแล้วเวลาคนอื่นอะคนส่วนใหญ่ที่เขาเดินมาเขาจะเหยียบตะปูก็คือเหยียบเราอะนะครับให้จมลงหรือเขาจะตอกเราลงมาดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามที่จะต้องแบบอยู่ให้เป็นนิดนึงสำหรับชาวมีนนะครับอันนี้อยากจะบอกว่าวิธีการนะครับตัวคุณเองต้องอยู่รอดปลอดภัยต้องทำแบบนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรที่ยังไม่ค่อยชัดเจนอะไรที่มันยังเป็นแบบสิ่งที่เราต้องดูในระยะยาวโฟกัสในระยะยาวก็ต้องพยายามไตร่ตรองตรึกตรองให้ดีรอบคอบให้มากแล้วทุกอย่างอาจจะดีขึ้นนะครับประสบความสำเร็จได้มากขึ้นมีไพ่ใบนี้ด้วยนะ Six of Swords เกิดขึ้นคืออะไรที่มันเป็น toxic อะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราแบบ แก้ไขได้ลำบากแล้วก็ไม่สามารถที่จะผ่านมันไปได้นะครับหรือแก้ไขได้ลำบากเนี่ย แล้วหรือเราหาทางแก้ไม่ได้โยนทิ้งไปเลยนะครับถามว่าอ้าวแล้วโยนทิ้งเฉยๆไปงั้นเลยเหรอใช่ครับก็ในเมื่อมันแก้ไม่ได้แล้วเราจะไปมัวเสียเวลาแก้ทำไมมันมีสิ่งอื่นๆที่เราต้องแก้ต้องปรับนะครับหรือต้องยอมรับมากกว่านี้ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าการที่เราจะต้องแบบมองข้ามอะไรบางสิ่งบางอย่างไปเพื่อเราจะได้ไปมีอนาคตใหม่ที่ดีอันนี้ผมไม่ได้สอนให้ใครเห็นแก่ตัวนะครับแค่บอกว่าคนเอ่อมีนลัคนามีนก็ต้องอยู่ให้เป็นก็ต้องแบบพยายามที่จะต้องเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ทุกอย่างมัน smooth เพื่อทางตัวเองที่จะต้องปรับหรือต้องเปลี่ยนไปนะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะอะไรแบบนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเกิดจากการเรียนรู้การปรับหรือการยอมรับการปล่อยวางแล้วคุณจะมีอนาคตใหม่ที่ดีขึ้นความสำเร็จยังคอยคุณอยู่นะครับความ ตำแหน่งชื่อเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะมีอยากจะได้มันก็ยังคงอยู่ต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการเงินกันบ้างการเงินเนี่ยขึ้นมา สองใบแล้วเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากหนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญที่มันเหมือนแบบ คือจะเปรียบนะครับคือบางคนอาจจะแบบไม่ใช่หนึ่งบาทนะครับหนึ่งเหรียญคือหนึ่งเหรียญโอลิมปิกอ่ะเอาง่ายๆคือมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะเอ่อ value ของมันเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากๆเลยถ้าหนึ่งเหรียญเนี่ยถ้าเปรียบอะครับมันไม่ใช่แบบเงินเหรียญเหรียญแบบหนึ่งบาทแต่มันคือเงินเหรียญหนึ่งล้านอะมันเป็นแบบนั้นนะครับอยากจะบอกว่ามันคือทรัพย์สินมันคืออสังหามันคือเงินก้อนใหญ่มันคือสิ่งที่คุณจะได้รับนะครับที่ดีอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเงินถุงเงินถังอะประมาณนั้นนะครับดาวประจำตัวไปอยู่เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงินอะบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดากุมกับดาว ศุกร์ที่เป็นราชาโชคนะครับก็อาจจะแบบมีลาภมีโชคอยู่พอสมควรแต่ก็ต้องเหนื่อยนะเห็นไหมมีราชินีถือดาบมาก็ต้องเหนื่อยก็ต้องหนักก่อนแต่มันก็จะมีความสำเร็จมากขึ้น เพราะคุณก็จะมีโชคมีลาภที่ดีเนาะมันก็จะอาจจะมีแบบอะไรที่แบบมีการต่อยอดการพัฒนาที่ดีมีในเรื่องของความสำเร็จนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นมีโอกาสจะได้จับเงินก้อนใหญ่มีโอกาสจะได้เงินเงินถุงเงินถังอะไรแบบนี้แต่ต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอยสักนิดหนึ่งผลลัพธ์ในสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราอยากได้มันจะมาถึงตัวคุณเองนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะเป็นทิศทางที่ดีมากๆกับในเรื่องของสภาวะการเงินนะครับเติบโตพัฒนาดีมากสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ